สวัสดีจ้าวันนี้นะจ๊ะก็จะมารีวิว แอปทำความสะอาดหน้าจอนะจ๊ะไม่เกินจะเป็นหน้าจออะไรก็ทำได้หมดนะจ๊ะซึ่งเราก็นะคะจะมาทำความสะอาดให้ดูนะคะเป็นแอปที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วมันก็อยู่ใน iPad ของเรานี่นะคะ แอปนี้เลย นี่เห็นปะ แอปนี้เห็นไหมคะนี่แอปนี้เลย มันดีนะทุกคนนี่เขียนตามเลยกดหยุดเพื่อเขียนตามนะคะ ต้องดีหรือทุกหรือทุกคนจะไป search ว่า แอปทำความสะอาดนี่ไม่เชื่อมาดู เออเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ทุกคนกดตรงนี้นะ Play Store หรือทุกคนมีอะไรก็สามารถโหลดได้ กดไป แอปทำความสะอาดนะคะ นี่ นะคะ กดไปเลย ลอง อันนี้นะคะอันเนี้ยแอปเนี้ยเป็นแอปที่เราใช้ในโทรศัพท์ นะคะ ส่วนแอปเนี้ยแม่เราใช้ ส่วนป๊าป๊าเรานะคะใช้แอปอะไรก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะคะ นี่นะคะเนี่ยเราก็เจอแล้วนะเร่งความเร็วทำความสะอาดล้างแคทนะคะนี่นะคะอันนี้ เครื่องมือนะคะ นี่ แล้วก็กดเข้าไปค่ะติดตั้งนะคะ ติดตั้งแล้วเราก็เปิดค่ะ เคลียร์ถึงที่สุด โอ้นี่พบเขาพบขยะแบบนี้ ทุกคนจากนั้นก็กดตรงตรง กดตรงเคลียร์ตรงเนี้ยเมื่อกี้ แล้วก็กดตรงข้อมูลขยะข้างล่าง เยอะมากๆเนี่ยนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้นะคะทุกคนกดตรงเคลียร์อันใหญ่ๆต่อไปนะคะสแกนไวรัสกดไป ก็รอให้มันแบบสแกนสแกนสแกนไวรัสนะคะ นี่นะคะนี่คือการสแกนไวรัสที่มันกำลัง แบบนี้อยู่นะคะ ไวรัสเรามีกี่เปอร์เซ็นต์นะคะมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เลย นะคะ รอหน่อยนะอาจจะหนึ่งร้อยก็ได้นะ เพราะว่ามันช้ามาก
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับลูกหมีวันดี
เมื่อกี้นะคะเรานะคะก็สแกนไวรัสไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้นะคะก็จะมาเพิ่มความเร็วนะคะในโทรศัพท์ตรงนี้กดไปเลย รอนะคะรอตื้อๆๆดูเกมที่เรามีสิคะเกมที่เรามีก็จะมีเกม Among Us แล้วก็เกมอะไรวะอันเนี้ยอันเนี้ยอะไรนะ Candy เกมหมู เกมลบความทรงจำ เกมวาดเกม Among Us แบบแบบนี้แล้วก็เกม Sakura School Simulator เกม Roblox ก็ แอปที่เราใช้ถ่ายก็คือแอปนี้ เร่งความเร็วเลยนะคะให้มันเร็วๆเสียไม่ต้องติดขัด เกมเรามีแค่นี้หรอไม่ใช่ค่ะเกมเรายังมีอีกหลายอัน เลยนะคะเกมเราไม่ได้มีแค่นิดเดียว จากนั้นก็ กดตรงนี้นะคะประหยัดแบตเตอรี่นะคะกดไปเลย โฆษณาอีกแล้วประหยัดแบตเตอรี่เสร็จแล้วไวมากก็ทุกคนก็กดตรงนี้ค่ะลดความร้อนของ เอส พี ยู กดไปเลย ก็รอนะคะให้มันลดความร้อนนะคะ นี่มันหนักค่ะก็จะเพิ่มความเย็นให้ ให้กลายเป็นน้ำแข็งโรยลงมานะคะ
เป็นไงเออเขาหล่อไหม
อันนี้คือแอปล็อกนะคือการเข้ารหัสลับ รหัสลับของเรานะคะคือการแบบ ปิดปกป้องข้อมูลนะคะ โอเคและหลังจากนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะเรามีเกมอะไรบ้างแอปใน iPad ของเรานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้การจัด ตัวจัดการแท็บเล็ตอันนี้ก็จะมี Google เวลาบอกแล้วก็อันนี้เป็นอุณหภูมิอากาศเย็นมากเลยบ้านเราอันนี้ก็จะเป็นอีเมลนะคะคุณอีเมล ก็เป็นทีมปฏิทิน แล้วก็ Play Store ที่เราโหลดเกมแล้วชอบมาก ก็อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่นี่นะคะหมวดหมู่ก็จะมีอะไรไม่รู้ก็มีแผนที่พื้นที่แล้วก็แอปถ่ายแต่ว่าเราไม่ใช้ อันนี้ก็จะเป็นสมุดโน้ตนะไว้จด แต่เราไม่มีโน้ตนะคะเราไม่ได้จด มีไฟ สมุดแฟ้มไฟ ที่ต่อเลโก้ <laughs> คืออะไรไม่รู้เคล็ดลับสิ่งทำของต่างๆเครื่องมือนะคะเครื่องมือ นี่นะคะเครื่องมือก็มีหลายอย่างเพลงบันทึกเสียงวิบันทึกเสียง เข็มทิศมีด้วย สไตล์ลัดสไตล์ลัดคืออะไรไม่รู้ อันนี้นะคะอันนี้ก็คือแอปยอดนิยม ก็คืออันนี้นะคะเป็น อังกฤษเราอ่านไม่ออกแล้วเราก็ไม่ได้เก่งอังกฤษด้วยมุมของเด็กนะคะเด็กเล่นได้นะคะมุมของเด็กสนุกมาก นาฬิกาอะไรไม่รู้แล้วก็มีกล้องเฟซบุ๊กอะไรลาซาด้าเครื่องคิดเลขอันนี้นะคะคือไอ้นี่แป้นพิมพ์ นี่ สวย
สลับเสื้อผ้ากันใส่ ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามลูกหมีที่ช่องกวนมีด้วยนะคะ
นี่นะคะ นี่นะคะเมื่อกี้คือแบบแบบอันนี้นะคะก็จะเป็นแอปนะคะแบบแอปที่เราใช้แต่งตั้งหน้าจอนะคะแต่มันหายไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอันนี้คืออะไรอะถ้าเราโหลดแอปนี้แล้วเราไม่โหลดอันนี้มันก็จะแบบเป็นแป้นพิมพ์แบบเมื่อกี้ได้ อันนี้นะคะก็เป็น อันนี้นะคะก็เป็นแอประบายสีนะคะแต่เราชอบใช้ปากกาของอีแท็บเล็ตอะ เนี่ย เขียนเขียนแล้วก็มีอันนี้นะคะเกมกระโดดอันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนเต้นแอป TikTok นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Facebook นะคะนี่นะคะ Facebook ของเรา
ที่ดูคลิปพาไปทัวร์ร้าน Beauty Zone ของหมีดำนะคะก็จะเห็นว่ามีช่างจูนกับช่างปอนะคะ
Facebook ของเรา นะ น้องเป็น
ตัวหมีเองอะอยากทำมานานแล้วแหละแต่ยังไม่มีความกล้ามากพอ
มีไม่กล้ามี
ใช่คือแบบอยากมาเป็นเป็นปีสองปีได้แล้วแต่แต่ไม่กล้าจริงๆแต่วันนี้เพื่อนใจเด็ดเดี่ยวมากนะคะ
บอก
นี่นะคะของเรา
แผนที่จะถ่ายคลิปนี้ผมเพิ่งประชุมงาน Idol Fight เสร็จซึ่งเราจะประกาศคู่ชกอีกไม่นานนะแล้วอยู่ดีๆ
เราขออัปเดตรูปภาพประยะสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ผมก็เลยรีบมานะครับและจากนี้ผมก็ต้องไปต่อ
อ่ะก็วันนี้ไหนเอา reference มาโชว์สิว่า
อันนี้นะคะก็จะแบบรูปนี้
เพื่อนหา ref มาแล้วค่ะ
รูปนี้นะคะให้ทุกคนนะคะที่ปิดเนี่ยอะไรกันแบบนี้
ใช่ไหม
เซ็กซี่สุด
เออ
เดี๋ยวถามหน่อยถามหน่อยเมื่อกี้ผมบอก
แล้วก็ลายนะคะอันนี้ลายของเรา
ทำไมเขาอกหักหนักเหรอ
อกหักเพื่อนอกหักก็เลยอยากเปลี่ยนลุค
เดี๋ยวถาม
นี่
โสดมากไงก็เลยแบบว่าเออเปลี่ยนลุค
อะไรนี่
ทำไมคุณอยากอยู่ดีๆก็อยากตัดหัว
ออมสินปู่เอาห่อหมกมากินยังอยู่ในอ๋อเอามากินแล้วกินตั้งเมื่อวานวันก่อน
ความปรารถนาของตัวเอง
อันนี้นะคะก็จะเป็นไอที่แชทอันนี้ก็จะเป็น YouTube นี่นะคะช่อง YouTube ของเรา
ไม่ได้ไม่เขาแย้มเพื่อนแต่ว่า ลองทำสกินนี้หมีกูว่าเท่
อนิเมะรักทุกคนนะคะก็จะเป็นรูปพี่แป้งแบบนี้นะครับรูปเนี่ย
หน่อยนึงแต่ว่าลองทรงของการ์ตูนมันธรรมดาไงไม่เคยตัดไปไหนแล้ว
พี่กุลทองสอง
แล้วดูข้างหลังเมื่อไหร่ที่เล็บตัดผมตอนนี้มีมาที่ไหนก็เรามา
เดี๋ยววันนี้เรามาตัด เราก็จะมาตัด
ขอแบบดาวน์โหลด
เกม Barber Shop นะคะก็
อันนี้ค่ะแอป TikTok นะคะนี่นะคะแอป TikTok ของเรา
ขอตัดด้วยได้ไหมจุ๊บ บอยอยากตัดด้วยไหม
อะไรอ่ะ
อยากเห็นใคร ให้แท็กเขามา ถ้าเขาไม่ทำ เท่ากับกระจอก
ต่อไปเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงแล้วเพื่อนแบบทำผมทรง
ไม่ดราม่านะครับฮ่
ตื่นมาพร้อมแล้ว
ผีหรอครับ
า
ได้ครับ
I hope you all bring the support so.
อันนี้นะคะของเรานะคะเอวีหนูซนนะคะซึ่งอันนี้นะคะมันก็เป็นชื่อใน
แล้วคือคนนี้ตื่นเต้น
ในไหนวะ
ตื่นเต้น
ในแบบใน Free Fire ปะ
นะถ้างั้นมีก็เสร็จแล้ว
ก็อันนี้ก็จะเป็นไฟเตอร์ก็กล้องแหละกล้องกล้องเรามีเยอะ
ต้องซื้อเสื้อผ้า
อันนี้นะคะ จะเป็น ไอ บี เพน เอ็กซ์ นะคะอันนี้ก็จะเป็นเกมทำอาหารกุ๊ก ก็จะเป็นอันนี้อันนี้ก็โหลดมาเกมทำอาหารที่พี่แป้งเล่นมันก็จะขึ้นอันนี้ อันนี้คืออะไรไม่รู้อันนี้นะคะแอปที่เราใช้อยู่ตอนนี้ถ่ายทุกคนได้ดูอันนี้ก็อะไรไม่รู้อันนี้ก็บาร์บี้สอง อันนี้บาร์บี้อันนี้ก็ชอบเล่นอันนี้ก็เป็นเกมอะไรอะไม่รู้อันนี้ก็เป็นเกมที่โอกาวุกาอะไรแหละอันนี้ก็เป็น บี หกสิบสอง นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไปเร่งความเร็วเอ้า ก็โหลดมาแล้วนี่
ตอนนี้มันเด็ก
อันนี้ก็จะเป็นทำความสะอาดไม่ใช่ทำความ
เอาสีแดงเอาสีดำไหมสีอะไรก็ได้ตัดแบบไหนก็ได้
อันนี้เป็นเกมหมูเกมเอาวีเกมอันนี้ภรรยาผมเกมอ่านออกการ์ตูนรายชื่อ
เราจะบวชกันสามคน
อืม
เราจะเป็นแม่ชี
ที่ปั๊ม ของครูนี่ก็เป็นเกมวาดภาพนี่ก็พับจี
มาแล้วขอดูหน่อยครับพี่
เอิมอันนี้ก็เป็นแบบครอบครัวต่างๆ เอ ไอ เอส เกมไม่รู้ไม่ใช่เกมหรอกมั้งอันนี้ก็ไม่รู้ข้อความ อันนี้ก็จะเป็นลาพันเซลอะเออจากไหน อันนี้ก็จะเป็นครอบครัวนี่ก็จะครอบครัวแต่งตัว ไม่รู้ อันนี้ก็จะแบบเกมนะคะเฟเตอร์สองอันนี้นะคะก็จะเป็นเกมนี้ เกมนี้เกมนี้เกมนี้แล้วก็เกมอันนี้แล้วก็เกมอันนี้เกมมองอัดเกมอันนี้ Free Fire สายเติมอยู่แล้วชอบคาเพลล่านะ ก็นี้อันนี้อันนี้อันเนี้ย เออ ก็จะเป็นนี่ค่ะเกมแคนดี้เกมแต่งตัวเจ้าหญิงเออ นี่นะคะอันนี้เกมซ่อนแอบอันนี้ก็เกมที่พี่แป้งเล่น นี่อันนี้เป็นอันนี้สนุกนะเกมเนี้ยสนุก เราบอกก็สนุกอันนี้ เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ เราเคยเล่นเราก็ลบไปแล้ว เพราะว่าตัวละครมันไม่สามัคคี นี่นะคะ ไอ จี ของเรานะคะ เราจะไม่ให้ดู ไอ จี แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบายถ้าทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย คอมเมนต์กันด้วยนะคะว่าชอบหรือไม่